คืนที่ไม่มีพระ มีแต่ผี หลังจากที่ฝนตายผู้คนเริ่มกลัว วัดที่เคยเป็นศูนย์รวมจิตใจ กลับกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม วัดที่เคยมีพระจำพรรษาหลายรูป ตอนนี้ไม่มีใครกล้าอยู่แม้แต่รูปเดียว คืนหนึ่งพระลูกวัดรูปสุดท้ายที่เหลืออยู่เพราะเฝ้าเจดีย์เก่า ถูกพบในสภาพสยดสยองใต้กุฏิ ศพของท่านคว่ำหน้าเหมือนถูกดันลงกับพื้น มือทั้งสองจิกดินแน่นจนเล็บฉีก แต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือใบหน้าของท่านเหมือนกำลังยิ้ม ยิ้มกว้างและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน ตั้งแต่คืนนั้นไม่มีพระรูปใดกล้าจำวัดที่นั่นอีกเลย วัดถูกทิ้งร้างกลายเป็นดินแดนของผี ยิ่งดึกยิ่งมีเสียงสวด เสียงหัวเราะ เสียงคนเดินลากขา และในคืนแรมสิบห้าค่ำ โลงศพไม้สักที่ฝังชัยไว้เปิดออก ไม่มีศพอยู่ในนั้น มีเพียงเศษดินเปื้อนเลือด และกลิ่นเน่าเหม็นที่ไม่มีใครทนได้ คืนนั้นเองผู้คนเริ่มเห็น ชายรูปร่างสูง เดินเปลือยเท้า ใบหน้าซีดขาว ปากแห้งแตกเป็นรอย เขาเดินรอบวัดทุกคืน แล้วหายวับไปใต้ต้นตะเคียน เรื่องหลอนที่สุดคือคืนที่พระจากวัดอื่นมาอาสาสวดส่งวิญญาณ ในคืนนั้นเสียงสวดถูกแทรกด้วยเสียงอีกเสียงหนึ่งในไมโครโฟน เสียงหัวเราะที่น่าขนลุก เมื่อย้อนฟังจากเครื่องบันทึกเสียงนั้นพูดแค่คำเดียวว่า สวดไปเถอะมันไม่ฟังหรอก วัดที่เคยเป็นที่พึ่งสุดท้ายกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความตายครั้งใหม่ มีคนเริ่มหายไปทีละคน โดยเฉพาะคนที่เคยหัวเราะเยาะชัย บทสรุปของเรื่องนี้ ชัยไม่ได้แค่กลับมาทวงความยุติธรรม แต่เขากลับมาสร้างโลกของตัวเอง โลกที่ไม่มีพระ มีแต่ผี มีแต่ความอาฆาตและเสียงหัวเราะของเขาในความมืด ติดตามตอนต่อไปใน กุญแจหาย ใครเปิดประตูให้มันเข้า เมื่อความลับเกี่ยวกับคำสาปถูกเปิดออก และมีคนในหมู่บ้านเป็นผู้ร่วมพิธี